Go Campus Program หรือโครงการทุนการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ที่ออกแบบมาสำหรับนักเรียนต่างชาติที่ต้องการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา Go Campus มีพันธมิตรทางการศึกษาที่มีชื่อเสียง และสถาบันการศึกษาเหล่านี้ยังมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาต่างชาติที่สนใจเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาด้วย Go Campus เปิดโอกาสให้นักเรียนต่างชาติเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีได้โดยไม่ต้องใช้ผลคะแนนสอบภาษาอังกฤษหรือผลคะแนน เอส เอ ที ซึ่ง Engenius International สนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนไทย และลดค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยในโครงการ Go Campus ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก มีการสอนที่มีคุณภาพ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย หลักสูตรการศึกษาของมหาวิทยาลัยในโครงการ Go Campus ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับประเทศและนานาชาติ นักเรียนจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาทักษะส่วนบุคคลที่จะสามารถได้รับจากชีวิตในมหาวิทยาลัยเท่านั้น โครงการ Go Campus เปิดทางเลือกทางการศึกษาให้นักเรียนอย่างสูงสุด สถาบันการศึกษาในโครงการมีหลากหลายหลักสูตร โครงการ Go Campus มีเครือข่ายพันธมิตรขนาดใหญ่ เพื่อค้นหาตัวเลือกมหาวิทยาลัยที่เหมาะสม และทุนการศึกษาดีที่สุดให้แก่นักเรียน สถาบันทั้งหมดได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงระดับโลก มหาวิทยาลัยทุกแห่งได้รับการยอมรับในระดับสากล ในด้านคุณภาพการสอนและสิ่งอำนวยความสะดวก อาจารย์ผู้สอนระดับนานาชาติ และได้รับการคัดเลือกตามคุณวุฒิการศึกษาจากสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง ตัวเลือกทางการศึกษามากมาย หลักสูตรระดับปริญญาตรีที่มีให้เลือกหลากหลายสาขา เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของนักเรียนนานาชาติ มีความหลากหลายในด้านทำเลที่ตั้งและวัฒนธรรม ทำให้ระบบการศึกษาของโครงการ Go Campus เป็นที่น่าสนใจมากสำหรับนักเรียนต่างชาติ ประสบการณ์การเรียนรู้ไม่มีได้แต่ในห้องเรียนเท่านั้น ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนร่วมห้องเรียน หรือเพื่อนๆร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกัน การเรียนและการเล่นกีฬา หรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้น นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ Go Campus จะได้ประโยชน์มากมายดังนี้ โครงการแนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบการศึกษาของอเมริกา โดยเฉพาะการเรียนและการใช้ชีวิตมหาวิทยาลัย Go Campus มีเครือข่ายสถาบันการศึกษามากมาย เพื่อค้นหามหาวิทยาลัยที่เหมาะสมที่สุดแก่นักเรียน เจ้าหน้าที่โครงการแนะนำมหาวิทยาลัยที่เหมาะสมให้แก่นักเรียน เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับทุนการศึกษา